สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะ ทักทายทุกคนในบรรยากาศของฝนตกนะครับ เพื่อนๆผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะว่าเวลาที่ผมคุยบางทีผมอาจจะรู้สึกว่าเสียงเสียงมันเอ๊ะทำไมมันสั่นๆนะฮะ พูดถูกพูดผิดอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไปยืนคุยอยู่ใกล้บ่อจระเข้นะครับ แต่ว่าอากาศมันเย็นตามที่เพื่อนๆได้เห็นในวิดีโอนะฮะ ก็ฝนเนี่ยปลอยมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆยังไม่หยุดเลย ไม่หนักก็จริงนะ แต่มันก็เอาลมเอาอะไรมาเนี่ยเย็น เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนกับสภาพนี้กันเลยทีเดียวไม่แน่ใจเหมือนกันนะสนามช้างแถวๆบุรีรัมย์เป็นอย่างไรบ้างครับใครอยู่ใกล้พื้นที่ก็รายงานเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศกันหน่อยนะฮะเป็นห่วงว่าอาจจะมีพายุหรือว่าอาจจะได้รับผลกระทบไหมแต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าดีงามมากๆเลยนะครับสนามแรกก็อยากจะให้ทุกอย่างมันราบรื่นไม่ต้องมีฝนไม่ต้องมีอะไรมานะนะครับน้องฝนรอไว้ก่อนเดี๋ยวแข่งขันกันเสร็จเดี๋ยววันจันทร์วันอังคารนู่นค่อยตกกันไปเนาะ เอาวันนี้นะครับผมจะคุยเรื่องราวของสองข่าวใหญ่ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะทราบแล้วล่ะถ้าติดตามผมนะมาใน Facebook Fanpage นะแต่นะฮะหลายๆคนก็คงอยากจะให้ผมนำมาเล่าจะได้ฟังกันเพลินๆใช่ไหมคือคลิปเดียวเราเหมารวมไปสอง สองข่าวสองเรื่องราวกันเลยทีเดียวเรื่องแรกก็คือเสียดายแทน เอ่อ เอฟ ซี ของแชมป์โลกด้วยนะครับ Jorge Martin นั้นก็ประกาศออกมาว่าไม่พร้อมที่จะแข่งขันสนามแรกซะแล้วเอบางคนรู้สึกว่า ทำไมถึงเกิดเหตุอย่างนี้ได้ล่ะทำไมวันก่อนเห็นผมบอกว่าก็ร่างกายคล่องแคล่วขึ้นนะเห็นไปว่ายน้ำเห็นไปเข้าฟิตเนสไปสปาไปอะไรได้เนี่ย แล้วเจ้าตัวเองก็ยืนยันว่ามามาแน่ๆลงแข่งแน่ๆเนี่ยทำไมถึงกลับลำอย่างนั้น มันมีต้นเหตุอยู่ แต่ผมไม่ทราบรายละเอียดอะไรมากมายนั้นนะครับยังไม่มีการเปิดเผยอะไรจากต้นสังกัดแต่ถ้าใครทราบนะก็ลองที่จะมาแชร์ข้อมูลกันในคอมเมนต์ได้เขาบอกว่ามาตินก็ได้ทำการทดสอบได้ทำการฝึกซ้อมเพื่อที่จะก่อนที่จะมานี่แหละ แล้วก็ไปพลาดพลั้งอีท่าไหนไม่รู้ครับไปเจ็บซ้ำเจ็บซ้ำนี่ก็คืออาจจะเจ็บแผลเดิมที่เท้ากับมือหรือเปล่าแต่สรุปก็คือ ถ้าไม่เกิดเหตุตรงนี้จะมาได้ แต่ก่อนที่จะมาเนี่ยนะครับมันมันจะต้องมีสองด่านก็คือทดสอบความฟิตอยู่ที่นู่นแหละซะก่อนได้รับอนุญาตจากทีมหมอทีมแพทย์มาแล้วก็มาทดสอบความฟิตที่ สนามให้ทีมหมอทีมแพทย์ในสนามเนี่ยได้อนุญาต step มันจะเป็นไปประมาณนั้นครับ ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่เกิดข่าวร้ายคือก็ยังมีความหวังนะตอนแรกเนี่ยเพราะคิดว่ามาตินนี่มา ซ้อมมาทดสอบรถไม่ได้ทั้งสองรอบที่ pre-season ในมาเลเซียและก็ที่ไทยเนี่ยแต่แนวโน้มทิศทางของ อาร์ เอส จี พี ยี่สิบห้า ดูเหมือน จะน่าสนใจครับเวลาของมาโกเบเชกี้นั้นโอ้โหดูดีงามมากเลยนะเร็วกว่าของเดิมที่ขับจากดูคติอีกเร็วกว่า Aprilia ของวินยาเลสในปีที่แล้วพอสมควร ไอโอกุระก็ทำผลงานได้ดีรวมทั้งราอูล ฟูนันเดสที่แม้จะร่างกายไม่พร้อมบาดเจ็บเนี่ยนะฮะก็ยังคงลง ขับได้และก็มีตัวเลขเวลาที่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ย ทำให้แฟนๆของ Aprilia ก็จะมีความหวังว่าเอาละถึงมาตินนะฮะจะมา ทดสอบรถไม่ได้เนี่ยแต่การเตรียมรถไว้โดยลอเรนโซ ซาวาโดรีครับ test rider ของค่ายเนี่ยก็น่าจะพอช่วยได้บ้างรถมันมาในทิศทางที่ดีมาตินน่าจะเอาอยู่อ่าเราอาจจะมองเป็นประมาณนั้นนะฮะแต่น่าเสียดายครับสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น ซาวาโดริเองก็ตั้งอกตั้งใจเหมือนกันนะครับว่าอยากจะเตรียมรถให้ได้พร้อมที่สุดเพื่อที่จะให้มาตินได้ลงขับในสนามแรกแต่เจ้าตัวเองสุดท้ายนะครับก็จะต้องเป็นคนลงแทนฮะ ก็เป็นคนลงแข่งขันแทนนั่นเองในฐานะของนักขับสำรองกันด้วย แล้วนะฮะมาตินจะต้องเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเขาว่าอย่างนั้นฮะแล้วทีนี้ไม่สามารถจะระบุได้ชัดเจนในตอนนี้ว่า จะต้องหายไปเนี่ย กี่วัน จะต้องพักฟื้นไปอีกนานเท่าไหร่คือถ้าเสร็จสิ้นที่สนามช้างแล้วเนี่ยสนามที่สองจะมาก็ประมาณกลางเดือนครับ ประมาณวันที่สิบสี่มีนา สองสัปดาห์ทันไหม ถ้านับจากนี้ไปมันก็ ประมาณประมาณเกือบเกือบสามสัปดาห์ ถ้าถ้านับจากวันนี้นะฮะ โอ้เอาละฮะก็ ถือว่าเป็นข้อซ้ำกรรมซัดแล้วกันไม่รู้จะว่าอย่างไรล่ะเนาะ เส้นทางแชมป์โลกเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยครับเป็นอาถรรพ์หมายเลขหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับประเด็นนี้ครับแล้วแต่ความเชื่อนะครับแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะ แต่แน่นอนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็คงจะต้องฝากความหวังไว้ที่มาโกเบเชกี้ที่ไอโอกูราที่ราอูเฟอร์นันเดสรวมทั้ง test rider นะครับลอเรนโซซาโดริว่าเก็บข้อมูลกันให้มันเปรี้ยให้มันชัดเจนกันไปเลย แล้วเราจะทราบจะรู้ได้อย่างไรครับว่าถ้ามาตินกลับมาเนี่ยนะฮะโอกาสจะปรับเนื้อปรับตัวได้เนี่ยจะจะเป็นยังไงก็คือผลการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้เราจะเป็นตัวยืนยัน เบเชกี้นั้นโอเคยอมรับว่า test มาดีน่าสนใจแต่เจ้าตัวเองก็บอกว่า ยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกมากมายยังคงไม่สามารถจะเรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับรถคันนี้ได้ก็ออกตัวไว้ก่อนนะนะ ถ้าเกิดว่าเบเชกี้ทำได้ดี ถ้าเกิดว่าเฟอร์นันเดสหรือไอโอกุระทำได้ดีครับ ก็จะแน่นอนแล้วเป็นสัญญาณบวกแน่ๆว่าโอเคแหละมาตินนั้น <coughs> ก็คงจะมีโอกาสจะปรับเนื้อปรับตัวได้ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าในตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรีบพักฟื้นนะครับแนวทางการรักษาก็ต้องเป๊ะๆหน่อยคืออย่าอย่าให้มันซ้ำรอยมาร์คมาเคสนะ มาเคสตอนเจ็บปีสองพันยี่สิบเนี่ยตอนแรกเหมือนเหมือนว่าจะไม่แน่นานนะเหมือนว่าจะกลับมาได้อย่างเงี้ยอาจแต่ไปไปมามาเอาผ่าแล้วผ่าอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกอย่างเงี้ย หลายๆคนก็เป็นห่วงนะครับ อ่านะครับก็ขออวยพรให้กับมาตินแล้วกันว่า ให้กลับมาฟิตเร็วๆเพราะว่านี่คือสีสันสำคัญเลยนะ การขาดมาตินไปในสนามเนี่ยเกมมันก็ มันก็จากที่คิดว่าจะเข้มข้นในระดับนี้เนี่ยผมว่าไม่มากก็น้อยมันต้องลดลงไป นะการที่แชมป์โลกเนี่ยไม่สามารถลงแข่งขันสนามแรกได้มันเป็นสิ่งที่ โอ้แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะ ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องย้อนไปเกือบสี่สิบปีที่แล้วทุกคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เฟรดดี้สเปนเซอร์หลายๆคนก็คงจะพอจำชื่อเสียงเรียงนามของเขาได้ครับหนึ่งในอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่จากสหรัฐอเมริกาครับในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหนะเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยนักแข่งจากอเมริกาในแชมป์โลกหลายคนหนึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือเฟรดดี้สเปนเซอร์ด้วยเนี่ยนะ เขาก็จะลงสนามในฐานะของแชมป์เก่าแหละปีนั้นนะปีแปดสี่ แต่ก็ไปเจ็บไปอะไรนะครับเลยไม่สามารถที่จะลงแข่งขันสนามแรกได้ ทั้งฤดูกาลแม้ว่าจะชนะการแข่งขันอยู่หลายครั้งแต่ก็มีอาการเจ็บรบกวน เลยทำให้ป้องกันแชมป์โลกไม่ได้ในปีนั้นครับคนที่ได้เป็นแชมป์โลกก็คือเอ็ดดี้ลอสันนะครับก็คือตำนานจากสหรัฐอเมริกาอีกคนหนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมฮะเกือบสี่สิบปีเลยนะที่แชมป์เก่าไม่สามารถลงสนามแรกได้ แล้วก็มาเกิดขึ้นกับมาตินในปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้กันครับอ่ะจบเรื่องราวของมาตินกันไปนะครับคนที่อยู่คนที่ทำหน้าที่ใน Aprilia ก็ที่เหลืออยู่นะครับก็สู้ๆกันให้เต็มที่แล้วกันเนาะ ทีนี้เอามาดูเรื่องราวของทาง KTM กับข่าวลือ ข่าวลือนะครับที่หลุดออกมาตามจริงวันนี้ KTM เนี่ยนะฮะมีเขาเรียกว่าภารกิจกิจกรรมสำคัญก็คือการเข้าประชุมแล้วก็การเอ่อเขาเรียกว่า มีการยกมือโหวตนะฮะในวาระสำคัญสำคัญด้วย แต่อันนี้ไม่ใช่ข่าวลือนี่เป็นเรื่องจริงนะฮะก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างที่ทุกคนทราบใช่ไหมว่า KTM เขาเผชิญกับภาวะหนี้สินหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆมากมายก่ายกองอยู่ในตอนนี้เนี่ย แล้วก็จะมีการเรียกว่าโหวตกันไปวาระสำคัญหลายๆอย่างแต่หนึ่งในสิ่งที่ผมจ้องอยู่ก็คือเรื่องของการ <coughs> จะ กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยฮะจะถอนตัวไหมหรือว่าจะให้คงอยู่รายการไหนยังไงกันบ้าง เพราะว่ามีเจ้าหนี้บางคนอาจจะเห็นดีเห็นงามด้วยนะฮะคือไม่อยากให้ KTM เนี่ยเขาเรียกว่า ดำเนินกิจกรรมตรงนี้ไปมันใช้งบประมาณเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่นะครับข่าวลือคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะมาซื้อจะมา take เอา KTM ฮะโอ้โห มันก็มีมาแบบนี้เนี่ยแต่นะครับมันมันก็อาจจะแบบว่ามันมีในวงเล็บเยอะอยู่นะฮะก็คือการมา take รอบนี้เนี่ยจะต้อง take แบบว่าไปแบบ คืออาจจะมีการยุบโรงงาน ก็คือเขาจะย้ายฐานการผลิตเนี่ยจากปกติเป็นของออสเตรียใช่ไหมครับ KTM เนี่ยเขาจะย้ายไปไม่อินเดียก็เยอรมัน เพราะว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นเป็นรถแบรนด์เยอรมันใช่ไหมฮะ ก็ซื้อไปแบบนั้นเลย มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นที่ว่าโอ้โหแบบสะเทือนวงการนะ คือ KTM เนี่ยเป็นเป็นแบรนด์รถนะฮะที่ใหญ่มากๆละ แล้วก็มีเครือข่ายอะไรมากมายในอดีตนะแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้เหลืออยู่เท่าไหร่แล้วล่ะ คือเหมือนยักษ์ล้มอะที่ผมได้คุยกับเพื่อนๆให้ฟังแล้วในคลิปเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับว่าตัวใหญ่ล้มดังล้มแล้วเจ็บหนัก แต่การที่ บี เอ็ม จะมาซื้อในแบบนี้ถ้ามองอีกมุมนึงในในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ผมมองว่า มันก็อาจจะดูดูใจร้ายกับพนักงาน กับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องอะไรบ้าง เอ่อในเรื่องของ ถ้าสมมุติว่าเป็นการ take เฉยๆแล้วก็ ไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับผลกระทบกับ กลุ่มพนักงานหรือว่า พวก หุ้นส่วนหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทาง KTM เท่าไหร่นัก คือเข้าใจฮะว่ามันเป็นเป็นธุรกิจแล้วการการ take เนี่ย คือถ้า take เท่าที่ผมเห็นบางบางบางจุดการ take กันไปซื้อกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไปทำอะไรมากมายบางทีก็เหมือนว่าเขาไปซื้อหุ้นซื้ออะไรแล้วก็ ก็ยังคงเรียกว่าใช้วิธีการในการทำงานแบบเดิมอะไรอยู่ประมาณนั้นนะฮะ แต่ถ้าประมาณว่า take เสร็จปุ๊บแล้วก็คือเหมือนเอาไปเลยแล้วก็ย้ายฐานย้ายอะไรไปต่างๆ แบบนี้เนี่ย อันนี้มันอาจจะแบบว่ากระทบกับพนักงานหลายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมเลยมองมองว่าโอ้โหในอีกมุมหนึ่งก็คือน่าน่าเห็นใจพนักงานแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดไหมก็คือ เพื่อทางรอดนะครับนี่คือธุรกิจละ อ่ะผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ย อะไรถูกอะไรดีงามคือผมอาจจะเปรียบเทียบคำว่าใจร้ายหมายถึงว่ามองในมุมมองของพนักงานไงของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไงว่า ใครจะย้ายไปยังประเทศอื่นสมมติว่าไปที่อินเดียอย่างเงี้ย อ่าพนักงานจะต้องย้ายตามไปที่อินเดียไหมคือเข้าใจครับว่าเขาก็ต้องมีเงินชดเชยมีอะไรตามกฎหมายตามอะไรให้อยู่แล้วล่ะ แต่ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเลือกได้หลายๆคนก็คงอยากจะมีงานประจำทำอะไรประมาณนั้น นะแต่คือนี่คือโลกของธุรกิจเนาะ เราก็ในมุมหนึ่งเราก็เข้าใจในตรงนั้นเพื่อทางรอด คือจะรอดไม่รอดหรือว่าสิ่งที่จะมาสนับสนุนข่าวลือนี้เนี่ยนะฮะ มันก็คือเรื่องของการ ประชุมเรื่องของวาระการประชุมที่ผมคุยไปเมื่อตะกี้นี่แหละครับว่า เรื่องของการ โหวตกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตที่ตามจริงไม่ได้มีแค่วาระนี้นะเพียงแต่ว่าวาระอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่รู้รายละเอียดลึกมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ MotoGP ไงเพราะว่า KTM เขาก็ขายรถถูกไหมฮะ ดังนั้นมันก็มีเรื่องอะไรต่างๆมากมายเรื่องเงื่อนไขนะครับที่จะตกลงชำระหนี้เรื่องของระยะเวลาอะไรต่างๆตรงนั้นกันซึ่งรายละเอียดก็คงจะถูกเปิดเผยนะฮะ ผมก็คิดว่าน่าจะไม่เกินสองวันเราน่าจะรู้เรื่องนะฮะว่า มีอะไรยังไงกันบ้างแล้วไอ้เรื่องของการโหวตกันอะไรเนี่ยตกลงว่าเป็นอย่างไรผมเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน เป็นไปในแบบนี้หลายคนก็เลยเชื่อมโยงไปว่าเอ๊ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยนะฮะมีความคิดที่อยากจะเข้ามาใน MotoGP แล้วถ้าสมมติว่าข่าวลือนี่เป็นจริงแล้วเขาเขา เทคโอเวอร์เอา KTM ได้จริงๆเนี่ย ใช่เลยครับเขาคงจะสานต่อในโปรเจกต์นี้ไป จะเป็นไปประมาณนั้น โอ้โหถือว่าเอาละครับแต่ย้ำนะครับว่านี่คือข่าวลือนะตามตามจริงมันมันก็ไม่ใช่ข่าวลือที่แบบว่าเราจะต้องมาปักธงว่าเฮ้ยนี่ต้องจริงนะอะไรอย่างนี้ คือถ้าเป็นสื่อใหญ่ๆจริงๆเนี่ยเขาอาจจะยังยังหยั่งเชิงกันอยู่ครับว่าเอ่อ จะเล่นข่าวนี้ยังไงคือเขาคงรอเรื่องของตรงนี้แหละที่ผมว่ามานี่แหละฮะเรื่องของวาระการประชุมในวันนี้แหละ ถ้าเกิดว่าวาระการประชุมออกมายังไงเนี่ยมันมันอาจจะสนับสนุนให้มีน้ำหนักของข่าวลือนี้เนี่ย อาจจะมากขึ้นหรือว่าเบาลงเนี่ยก็ต้องว่ากันไปในตรงนั้นซึ่ง <coughs> ตอนนี้ KTM ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือมันก็มีแต่แนวทางที่ดีนะ เท่าที่ทราบมานะฮะมีมีแต่แนวทางที่ดีก็มีกลุ่มทุนมาลงทุน อะไรประมาณนั้นแหละ ตั้งแต่เปลี่ยน ซี อี โอ คนใหม่นะฮะสเตฟานพิลเลอร์ลงจากตำแหน่งไปเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ข่าวว่ามีกลุ่มทุนซึ่งก็มีเงินมาให้เนี่ยเยอะพอสมควรในการที่จะประคับประคองแล้วก็ partner เจ้าใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ ไม่ว่าจะเป็น แบรนด์จากทางอินเดียนะครับบาจาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า ลงขันนะฮะเพื่อที่จะพยุง คือผมยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่าแบรนด์ KTM นี่เป็นแบรนด์ที่แข็งแรง คือเอาเอาความความแข็งแรงของแบรนด์เนี่ยนะ ส่วนในการทำการตลาดเรื่องอะไรนั้นนะอันนั้นก็แยกไปเป็นอีกเคสหนึ่ง ดังนั้นผมผมเลยมองว่าการที่ KTM จะบอกว่าใครก็แล้วแต่นะฮะจะเป็นการ take เจ้าใหม่หรือว่าถ้าเขาได้ได้ไปต่อเนี่ยคิดว่าเขายังมีโอกาสนะฮะที่ที่จะกลับมาเพราะว่าเออมันมันมัน แบรนด์คำว่า KTM เนี่ยนะมันติดลมบนไปแล้วอะ เพียงแต่ว่าการทำงานการบริหาร วิธีการกลยุทธ์ต่างๆนะฮะอันนี้คงจะต้องปรับเปลี่ยนไป เพราะว่าโลกทุกวันนี้ทุกคนก็ได้เห็นนะว่าการแข่งขันมันก็มันก็สูงในตลาดอะไรก็แล้วแต่ รวมทั้งเรื่องของเศรษฐกิจใช่ว่ามันจะดีนะต้องบอกตามตรงนะว่ามันอยู่ในระยะที่ฟองสบู่เหมือนกันนะบางจุดก็ฟองสบู่พองบางจุดก็แตกไปแล้วอย่างเงี้ย ก็คือยักษ์อย่าง KTM นี่คือผู้ผลิตรายใหญ่เลยนะฮะ ล้มทีนึงก็เจ็บตัวกันไปเอานะครับก็คอยดูกันต่อไปครับว่า KTM นะฮะจะเป็นยังไง คุยกันรู้เรื่องแค่ไหนยังไงถ้าถามผมส่วนตัวนะผมเอ่ออยากอยากให้สลายไปหรือเปล่าอุ้ยไม่นะฮะก็คืออยากให้ KTM อยู่ใน MotoGP ต่อไปนั่นแหละ เข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ผลิตหลายๆเจ้าเข้ามาเนี่ยมันยิ่งทำให้การดูการรับชมมันดูตื่นเต้นมากกว่าที่จะเป็นผู้ผลิตในน้อยเจ้า เป็นประมาณนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง KTM เนี่ยอยู่ในวงการมาผมว่าไม่นานนะฮะยังไม่ถึงสิบปีเลย การที่พวกเขาก้าวขึ้นมาได้ขนาดนี้หมายถึงว่าในผลงานใน MotoGP นะผมก็ว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ ไม่ธรรมดา เพราะว่าอีกแค่สองปีเท่านั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่เจเนอเรชันใหม่เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่า KTM จะไม่ได้ไปต่อในตรงนี้เนี่ยโอ้มันก็น่าเสียดายนะ หรือถ้าเกิดว่าข่าวลือจะเป็นจริงว่า บี เอ็ม จะมา take จริงๆแล้วเพื่อที่จะ ประคับประคองให้ KTM ยังสามารถอยู่ใน MotoGP ได้อย่างเงี้ยนั่นก็จะเป็นอีกเรื่องนึง แต่ถ้าให้เรื่องจริงประเด็นประเด็นนี้เนี่ยก็คือถ้า take แล้ว ก็เห็นใจพนักงานนะจริงๆ <laughs> ผมพูดในฐานะของคนที่เคยทำงานประจำในสมัยก่อน ก็ถ้าเกิดว่าจะต้องระหกระเหินหรือว่าจะต้อง ออกจากงานออกจากอะไรไปในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยโหนะฮะ ถ้า take แล้วไม่เปลี่ยนโครงสร้างไม่ย้ายฐานการผลิตไม่อะไรต่างๆอันนั้นก็คือโอเคล่ะ take ไป แต่ถ้าเทคแล้วจะต้องทำแบบข่าวลือจริงๆ โอ้นะฮะก็ถือว่ากระทบกระทบเยอะพอสมควรอยู่อ้าวอะไรจะเกิดก็คงจะให้มันเกิดแหละเนาะถ้ามันยื้อไม่ไหวมันยื้อไม่ได้นะครับแนวทางคำว่าธุรกิจเนี่ย เรื่องความเห็นอกเห็นใจเรื่องอะไรตรงนั้นก็คือแยกไว้ในส่วนหนึ่ง แต่การที่องค์กรจะอยู่ได้นั่นก็คือคงจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเท่าที่จะเป็นไปครับอ้าวประเด็นสุดท้ายที่จะบอกนะครับเรื่องของโปรแกรมตารางการแข่งขันแล้วกันนะก็บอกกันทุกวันนั่นแหละบางวันก็ต้นคลิปบางวันก็ท้ายคลิปแต่วันนี้นึกต้นคลิปไม่ออกครับปล่อยผ่านมาจนถึงท้ายคลิปก็จะอยู่ในหน้าชุมชนนะเพื่อนๆครับสามารถไปแคปหน้าจอไปบันทึกกันเอาไว้สุดสัปดาห์นี้แล้วเท่านั้น หรือไม่ก็ใน Facebook Fanpage ครับจะโพสต์ปักหมุดไว้ด้านบนเลยอันนั้นก็จะหาง่าย แล้วก็ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ไม่ถ่ายนะครับแม้แต่สนามเดียวแต่แว่วๆมาว่าช่อง True for You นะครับ True ยี่สิบสี่ ใครมีทีวีหรือจะตรงไหนผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูผ่านทีวีเลยเนี่ยเห็นเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านแจ้งมาว่าช่อง True ยี่สิบสี่ เนี่ยถ่ายอยู่เฉพาะวันอาทิตย์ ช่วงแข่งขันก็ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปบ่ายสามเป็นต้นไป ช่อง True ยี่สิบสี่ แต่สนามอื่นๆผมไม่ทราบครับว่าจะถ่ายไหมย้ำนะครับผมไม่ทราบ ไม่ทราบจริงๆนะครับเห็นทางเพื่อนๆ เอฟ ซี เขาบอกมาว่า ก็วันอาทิตย์นี้แหละนะฮะวันอาทิตย์นี้ดูได้ไปอย่างนั้นเอานะครับก็ แสดงความยินดีด้วยถ้าเกิดว่าเขาจะถ่ายทอดให้ดูเพราะว่าสนามอื่นๆก็ค่อยว่ากันแต่สนามแรกมันสำคัญ นะฮะเป็นสนามแรกแล้วก็เป็นสนามเปิดหัวในบ้านเราสนามช้างด้วยเนี่ย ก็อยากจะให้ได้ดูกันแต่ถ้าจะติดขัดอะไรยังไงก็สโปทีวีนะครับอยู่แล้วละอันนี้เพื่อนๆคนที่เป็นขาประจำก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคนที่ผ่านการดูมาเคยดูช่องทางไหนมานะฮะไม่ว่าจะเป็นสปอร์ทีวีหรือสปอร์ทีวีสองหรือสปอร์ตทีวีสี่สปอร์ตทีวีห้าอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็น ที เอ็น ที Sport สองอย่างเงี้ย บี ที Sport สองเก่าอ่ะแต่บางช่องมันก็อาจจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับก็อาจจะเพื่อนๆก็อาจจะมองว่าไม่สะดวกหรือเปล่าอ้าวไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสครับขอเพียงมีโอกาสได้ดูนะครับตอนนี้ก็ก็ว่ากันในตรงนั้นอ้าวผมลำลาทุกคนนึงไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกับผมได้ใหม่เสียงสั่นเลย <laughs> มันหนาว <laughs> รักษาสุขภาพทุกคนอากาศก็เปลี่ยนแปลงหลายพื้นที่เลยครับเจอกับผมใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ